อ้าวสไลเดอร์
แปะ เร็ว
สไลเดอร์พี่เกดลงมาเร็ว
พี่เป็น
เฮ้ สมาร์ทมา ฮึบ มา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 สมาร์ทขึ้นเลยฮึบ
ก็จะ
เฮึบ เฮึบดูน้องนะพี่เกดดูน้องนะน้องสมาร์ทนะฮึบเฮึบ วูบโอ้ พี่เกดลงมา เฮึบโอ้สุดยอดอ้าวน้องสมาร์ทขึ้นไป เร็ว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 เฮึบเฮึบเฮึบ น้องสมาร์ทฮึบ เฮึบ ไวไวไวพี่เกดจะเอ้ยขาติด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 ช่วยด้วยช่วยน้องด้วยเร็วเร็วเร็วพี่เกดฮึบ หนึ่งสอง อึบโอ้ สุดยอดปรบมือให้น้องหน่อย เร็วเร็วเร็วพี่เกดจะเอาตูดแล้วพี่เกดจะเอาตูดแล้วเร็วเร็ว วิ่งเก่งมากเลยวิ่งไปต่อท้ายพี่เกด เร็ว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 พี่เกดลงมาแล้วโอ้ไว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  ทันไหมทันไหมทันไหมเร็ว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  น้องสมาร์ทน้องสมาร์ท หนึ่งสอง โอ้ ไปต่อท้ายพี่เกดอีกทีหนึ่ง
สาม
อ้าว
หนึ่ง
หนึ่งสองไปแล้ว เอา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 สมาร์ทขึ้นสมาร์ทขึ้นเอาตูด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 เร็ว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  เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงยังไงยังไง ยังไงเฮ้บ หนึ่งสอง โอ้โห สมาร์ทเก่งจังเลยอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยครับตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือหน่อย